ทำอะไรของเธอ
ขอโทษครับ
ข้าวฉันก็เลี้ยงเธอยังไม่พออีกเหรอยังจะหอบกลับบ้านอีกไม่รู้ว่ามันผิดกฎ
แต่ว่าอันนี้ผมอยากไปให้คุณยายอะครับ
มันไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละเอาไปเททิ้งถ้าเธอยังทำผิดกฎฉันจะไล่เธอออก
อย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมต้องหาเลี้ยงคุณยายครับ
กฎก็คือกฎ
มีอะไรกันผู้จัดการเสียงดังไปถึงตรงนู้น
เจ๊ ครับ
กับพนักงานคนใหม่เนี่ยดิขโมยของกลับบ้านกำลังจะไล่เขาออก
อ้าวแล้วทำไมเธอถึงขโมยข้าวกลับบ้านกฎระเบียบของร้านเราอ่ะห้ามเอาของกลับบ้าน
คือผมหาเลี้ยงคุณยายนะครับผมอยู่กับคุณยายแค่สองคนเองผมอยากเอาอาหารไปให้คุณยายได้ทานบ้างครับ
เธอทำผิดเธอต้องโดนลงโทษฉันจะตัดเงินเดือนเธอผู้จัดการเดือนนี้ตัดเงินเดือนน้อง200นะแต่ฉันจะให้ทิปเธอ1,000
เจ๊ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะกฎก็คือกฎเราต้องเชือดไก่ให้ลิงดูสิไม่งั้นใครจะนับถือเจ๊
เจ๊เข้าใจกฎก็ต้องเป็นไปตามกฎทำผิดก็ต้องทำโทษเจ๊ทำโทษไปแล้วไงการดูแลคนน่ะต้องรักษากฎแต่น้ำใจต้องไม่ให้ขาดเข้าใจไหมผู้จัดการ
รับทราบครับเจ๊
ทุกวันอย่าลืมบอกเชฟให้ทำกับข้าวให้น้องเอากลับบ้านได้คุณยายวันละกล่องด้วยนะ
เจ๊นี่นะ
โอ้ขอบคุณมากๆนะครับเจ๊ขอบคุณมากๆเลยนะครับยายของผมต้องดีใจมากๆแน่เลยครับ
อยากให้ยายกินอาหารเหลือบ่อยๆนะมันไม่ดีเป็นเด็กดีดีแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีนะเจ๊เป็นกำลังใจให้